สวัสดีครับ DRMK STEEL ในกลุ่มของ Building Connection วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวโมดูลที่ชื่อว่า Beam to Column EndPlate นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดต่อของคานต่อกับเสาโดยใช้แผ่นปิดปลายนะครับ ตัวนี้ผมก็คิดว่าเอาไปใช้กับกรณีของคานที่ต่ออยู่กับเสาคอนกรีตนี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องพิจารณาเรื่องของการฝังยึดในคอนกรีตเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ว่าจะต้องยึดลงไปลึกเท่าไหร่นะครับ ก็นับว่าใช้ได้เหมือนกัน <laughs> หลังจากที่มีท่านที่คอมเมนต์มานะครับ ผมก็คิดดูแล้วเราทำเป็นแบบให้ใช้ได้ทั้งสองรูปแบบดีกว่านะครับ ก็ทั้งเสาเหล็กแล้วก็เสาคอนกรีต ก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการยึดต่ออีกแบบที่พบเห็นกันได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะใช้แผ่นแผ่นเหล็กเนี่ยนำมาเชื่อมติดอยู่กับที่ปลายคานก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเจาะรูนะครับ แล้วก็ยึดสลักเกลียวเนี่ยเข้ากับตัวปีกของเสาที่ไปต่อ อันนี้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้กับเสาคอนกรีตก็น่าจะได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทีนี้ข้อดีของตัว EndPlate นี่ก็คือก็เราสามารถที่จะเชื่อมติดได้ตั้งแต่ที่ในโรงผลิตเลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นไปประกอบขันน็อตยึดที่ไซต์งานนะครับ พอเรามีรอยเชื่อมแล้วก็มีน็อตที่ยึดเนี่ยเราสามารถที่จะส่งผ่านได้ทั้งแรงปฏิกิริยาปลายคานก็คือตัว R นะครับ แล้วก็โมเมนต์ดัดด้วยนะครับ นั้นในการใส่ค่านะครับต่างๆเนี่ยในการใส่ค่าต่างๆนะครับ ก็จะเริ่มจากการใส่ค่าคุณสมบัติของวัสดุนะครับ แล้วก็มีแรงกระทำอันนี้ก็จะมีแรงปลายคานนะครับ แรง R นะครับ แล้วก็จะมีโมเมนต์ดัดนะครับ จากนั้นก็จะมีการเลือกหน้าตัดคานนะครับ ทีนี้ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาละนะครับ ก็คือมีการใส่รอยเชื่อม แล้วก็ใส่สลักเกลียวด้วยนะครับ <laughs> ก็จะมีสองแบบเลย ทีนี้ก็ต้องคำนวณทั้งรอยเชื่อมแล้วก็สลักเกลียวนะครับ แล้วก็จะมีขนาดของแผ่น ซึ่งขนาดของแผ่นเนี่ยเราก็จะมีบังคับไว้อยู่ว่าห้ามกว้างน้อยกว่าขนาดของหน้าตัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมไปใส่ ยี่สิบ เนี่ย โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่ามันจะต้องไม่น้อยกว่าหน้าตัดคานที่เราเลือกนะครับนั้นกันก็จะต้องสัมพันธ์กัน อันนี้ผมจะให้ได้น้อยที่สุดก็คือเท่ากับขนาดของหน้าตัดคานนะครับ อันนี้ก็ปกติก็เหลือไว้สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนความยาวของแผ่นเนี่ยเราก็จะต้องเผื่อ การยึดของตัวสลักเกลียวด้วยนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างอันนี้ผมก็จะเผื่อไว้ประมาณ สามเท่านะครับของขนาดของสลักเกลียวนั้นถ้าเล็กเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะ ไม่พอนะครับ เราก็จะต้อง ปรับให้มันเป็นขนาดน้อยที่สุดให้นะครับแล้วก็จะมีความหนาของตัวแผ่นเหล็ก อันนี้เวลาคำนวณเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการคำนวณของ กำลัง ที่รอยเชื่อมก่อนนะครับก็จะมีกำลังเฉือน แล้วก็ หน่วยแรงดึงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มาหาเป็นหน่วยแรงรับแล้วก็มาเช็คว่าไอ้รอยเชื่อมที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยเพียงพอหรือไม่นะครับอย่างนี้เราเลือกไว้ที่หกมิลถ้าต้องการ น้อยกว่าก็โอเคผ่านนะครับ ต่อจากนั้นก็จะมาคำนวณเป็น แรงดึงนะครับมาเช็คแรงดึงที่ ตัว สมอยึดนะครับที่ยึดเอาไว้ก็คือจะคำนวณจากตัวโมเมนต์แล้วก็ระยะ moment arm นะครับว่า stress ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาเช็คกับกำลังดึงของตัวสลักเกลียวนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ตัวแผ่นเหล็กนะครับที่ตัวแผ่นเหล็กนี่เราก็จะคิดเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาคำนวณเป็นความหนาของแผ่นเหล็กที่ต้องการนะครับ ถ้าหากว่าไม่เกินจากที่เราเลือกเอาไว้ก็เป็นโอเคผ่านนะครับคราวนี้ก็จริงๆเป็น ตัวอย่างที่ผมเคยทำไว้ ใช้สอนมานานแล้วแหละแล้วก็ เก็บไว้ <laughs> หลังๆมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยปลดประจำการมันไปก็ไปขุดขึ้นมาใหม่นะครับก็รู้สึกดีเหมือนกันที่เอามาเขียนเป็นโปรแกรมจะได้ ไม่หายสาบสูญไปซะก่อน หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ โหลดแล้วก็เซฟนะครับ เซฟบันทึกเก็บไว้ได้แล้วก็โหลดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม Report นะครับก็จะเป็นรายการคำนวณก็จะมีสองหน้าด้วยกันนะครับ รายการคำนวณก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งครับก็มีตัวเลข ที่ยาวขึ้นก็จะเลยเพิ่มเป็นสองหน้านะครับว่าคำนวณมาได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการคำนวณสำหรับพวกแผ่นเพลทตัวนี้ก็ ผมก็ไปค้นหามาจากอ้างอิงนะครับมันก็จะทำให้ได้ ก็คิดเป็นเหมือนกับลักษณะของตัว T นะครับแล้วก็ ระยะ moment arm ต่างๆนี้ก็จะเล็กลงทำให้สะดวกขึ้นมากในการคำนวณนะครับก็ถือว่า เป็นรายการคำนวณที่ หายากเหมือนกันนะเนี่ยเก็บไว้นะ นะ ก็เป็นแบบคลาสสิกเองนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปไม่แน่ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะทำเป็นออกแบบเหล็กแบบ รูปแบบใหม่ แต่ว่าคิดว่าแบบใหม่มันดูซับซ้อนยังไงชอบก่อน <laughs> รูปแบบเก่าดูเข้าใจง่ายดีนะ โดยวิธีหน่วยแรงที่ยอมให้เนี่ย ผมว่า ASD นี่โอเคเลยนะครับ เพราะเราเข้าใจเราก็มั่นใจนะ หลังจากนั้นก็คลิกปุ่ม print นะครับ แล้วก็เลือก พี ดี เอฟ Creator นะครับ แล้วก็สั่ง print ออกมา แล้วก็คลิกที่ปุ่ม merge นะครับ แล้วก็ดูว่ามันเรียงหน้าหรือเปล่า หนึ่ง กับ สอง ถ้าเรียงแล้วก็ merge all นะครับ ให้มันเป็นไฟล์เดียวกัน แล้วก็ continue แล้วก็คลิกปุ่ม save อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องเหมือนกันนะครับ ว่าอย่างผมมี เครื่องสองเครื่องเนี่ย ก็บางเครื่องก็ error บ้างนะครับ ตัว พี ดี เอฟ Creator แล้วแต่เวอร์ชันเขาก็ออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ แต่ก็ถ้า error เราก็ คลิก พิมพ์ใหม่นะครับ แล้วก็บางทีมันอาจจะมีหลายหน้าก็คลิกลบเข้าลบออกเรียงหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะแต่ถ้าสั่งปริ้นธรรมดาก็ออกเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ อีกอันหนึ่งที่จะให้ดูก็คือว่าตอนนี้อ่าเราจะ ปรับตรงผู้ออกแบบแล้วนะครับสำหรับ <laughs> ที่มีคนมา แจ้งว่าอยากจะใส่รหัสเข้าไปด้วย ผมก็เลย ปรับแหละเพราะนั้นตัวรุ่นใหม่ๆนี้เราจะทำให้ มีการเช็คความยาวของ text ที่ท่านใส่เข้าไป ถ้ามันยาวมากเนี่ย เราก็จะลดขนาดตัวอักษรลงเพื่อให้มันใส่เข้าไปในช่องได้นะครับ อย่างแบบนี้บางทีบางท่านอาจจะอยากใส่รหัสพอยอเข้าไป แต่ผมว่าใส่แต่ชื่อเถอะนะอะไรเงี้ยนะครับ ตัวหนังสือมันจะได้เท่ากันหมด ถ้าใส่แบบนี้ผมก็จำเป็นต้องลดขนาดลงนะครับนี่ก็ลดขนาดอัตโนมัติ <laughs> ไม่มีอะไร อ่าโอเคนะสำหรับ EndPlate Connection ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ